สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะมาทำสังขยาใบเตยนะคะ เราจะมาทำน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ อันนี้ก็คือใบเตยนะคะ ก็เอามาล้างนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่นค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำใบเตยที่เราปั่นนะคะ มากรองค่ะ ใส่ผ้าขาวบางค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบเอาน้ำใบเตยออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างมา ผสมกันนะคะ เริ่มจากอันนี้ก็คือน้ำใบเตยนะคะ ที่เราปั่นเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ไข่แดงค่ะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ตีให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ กะทิค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ แล้วก็ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำใส่หม้อเอาไว้นะคะ แล้วก็ น้ำเขาก็เดือดแล้วค่ะ เราก็จะเอา สังขยาของเรานะคะ มาวางบนหม้อค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ต้องคนตลอดนะคะ อย่าหยุดค่ะ สาเหตุที่เราต้อง นำเขามา วางบนหม้อที่ต้มน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเรา ให้เขาโดนความร้อนโดยตรงอะค่ะ เขาจะเป็นไตค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ สังขยาของเราก็เริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะ เราก็กวนเขามาได้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะได้แล้วนะคะ อย่าลืมกดปาดข้างๆด้วยนะคะ พอได้ที่อย่างนี้เราก็ปิดเตาได้ค่ะ ให้เขาเป็นริ้วตะกร้ออย่างเงี้ยนะคะ ก็ปิดเตาได้ค่ะ แล้วก็ต้องคนต่อไปนะคะ ไม่งั้นเขาจะเป็นไตค่ะ จนกว่าเขาจะเย็นตัวค่ะ จนกว่าเขาจะไม่ร้อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ยกเขาลงมาจากหม้อแล้วนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาอุ่นๆนะคะ จนเขาไม่ร้อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นไตค่ะ คนข้างๆด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับสังขยาใบเตยวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะสีสวยเงานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ